หน้า แปดสิบเก้า ค่ะ ข้อที่ห้า วาดภาพของเล่นสมัยคุณพ่อของแทน ที่นักเรียนอยากเล่น และบอกด้วยว่าทำไมจึงอยากเล่น ข้อนี้ให้วาดภาพนะคะ ภาพที่คุณครูแนะนำที่วาดง่ายๆ เอาอะไรดีเอ่ย คุณครูเลือก เดินกะลาแล้วกันค่ะ ของเล่นชื่อ ชื่อว่าเดินกะลานะคะ เหตุผลที่ชอบ สำหรับเหตุผลก็คือ ได้ฝึกทักษะการทรงตัว และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณครูคิดว่าเป็นการ นวดฝ่าเท้าค่ะ ได้บำบัด ได้นวดบริหารฝ่าเท้าด้วยนะคะ ไปวาดภาพเดินกะลากันเลยค่ะ ข้อที่หกค่ะ หากนักเรียนคิดทำของเล่นเช่นเดียวกับแทนในเรื่องนี้ นักเรียนจะนำวัสดุอะไรในบ้านมาประดิษฐ์ได้บ้าง ลองออกแบบและวาดรูปของเล่นมาหนึ่งชิ้น ให้นักเรียนคิดใช่ไหมคะ คิดทำของเล่นเหมือนแทน แทนเนี่ยได้ประดิษฐ์ของเล่นที่ชื่อว่าจานบินนะคะ โดยการนำแผ่นซีดีและลูกปิงปองมาผ่าครึ่ง และประกบกันลงบนแผ่นซีดีนะคะ และทำการหมุนคล้ายๆลูกข่างนะคะ แต่ถ้าเป็นเราล่ะคะ เราจะประดิษฐ์อะไรได้บ้างที่ใช้วัสดุในบ้านของเรา คุณครูแนะนำ นี่นะคะ โทรศัพท์กระป๋องค่ะ อุปกรณ์วัสดุที่ใช้นะคะก็ได้แก่ กระป๋องน้ำอัดลมสองใบ ด้ายหรือเชือกนะคะ ตะปูแล้วก็ค้อนค่ะ วิธีทำนะคะ นำกระป๋องเจาะรูที่ก้นกระป๋องทั้งสองกระป๋องเลยนะคะ ร้อยด้วยเชือกเชื่อมต่อกันค่ะ วิธีเล่น ข้อที่หนึ่ง ผู้เล่นสองคนจับที่กระป๋องคนละหนึ่งใบ แล้วดึงเชือกให้ตึง ข้อที่สอง ให้ผู้ที่เป็นฝ่ายฟังเอากระป๋องมาจ่อที่หู ข้อที่สามค่ะ ผู้ที่เป็นฝ่ายพูดนะคะ ทำการพูดใส่ลงไปในกระป๋อง โต้ตอบกันสลับกันพูดแล้วก็สลับกันฟังค่ะ เราไปวาดรูปกันนะคะ และก็ไปเจอกันในหน้าถัดไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ